สวัสดีครับทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแนวทางนําโชคนะครับ คำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อในการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค สลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีเช้าวันพุธที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มาดูแนวทางมาดูข้อมูลกันต่อครับทุกท่าน แนวทางแรกจะเป็นแนวทางสายทหารวิ่ง สูตรคำนวณของอาจารย์ได้เลขห้านะครับ มาลุ้นกันห้าจะมาไหม โชคดีจงเป็นของท่าน วันที่ก็จะอยู่ด้านบนนะครับ หนึ่งทับหกทับหกเจ็ด ต่อมาจะเป็นแนวทางสูตรคำนวณวิ่ง บนล่าง เลขเด่นสามตัวของแอดเหนือเมฆนีออนงวดที่ผ่านมาหลุดนะครับ คือใบนี้ทุกท่านสูตรคำนวณของอาจารย์ได้ห้าแปดหนึ่งสถิติห้างวดหลังสุดเข้าสี่หลุดหนึ่ง งวดใหม่คือใบด้านบนฝั่งทางขวา สูตรคำนวณของอาจารย์ได้หนึ่งสี่เจ็ดนะครับ หนึ่งสี่เจ็ด แนวทางวิ่งบนล่างเลขวิ่งสามตัว ต่อมาครับจะเป็นแนวทางเลขเด่นตัวเดียวของแอดตู่นักคำนวณ งวดที่ผ่านมาสูตรของอาจารย์หลุดนะครับได้เลขสี่ งวดก่อนหน้านั้นเข้าอยู่ทุกท่าน งวดใหม่ก็คือใบด้านบนฝั่งทางซ้าย สูตรคำนวณของอาจารย์ได้เลขเก้านะครับได้เลขเก้า ตามนี้ครับเด่นตัวเดียวแอดตู่นักคำนวณ ถัดมาจะเป็นแนวทางเด่นบนล่างแบบสี่ตัวของแอดคม งวดที่ผ่านมา สูตรของอาจารย์มีเลขศูนย์นะครับศูนย์ก็เข้าทั้งบนทั้งล่าง งวดใหม่ ใบฝั่งทางขวานะครับสูตรคำนวณของอาจารย์ได้หกเจ็ดแปดหนึ่งทุกท่านหกเจ็ดแปดหนึ่ง ใบเต็มก็จะประมาณนี้นะครับ ต่อมาครับอีกสูตรหนึ่งของอาจารย์ใบนี้เด่นบนล่างแบบสามตัวงวดก่อนหลุดนะครับ แนวทางของอาจารย์ได้แปดหนึ่งสอง งวดใหม่ได้หกเก้าศูนย์นะครับสูตรนี้ เด่นบนล่างแบบสามตัว งวดใหม่ได้หกเก้าศูนย์ มาต่อกันที่แนวทางเด่นบนเลขเด่นตัวเดียวของแอดหวานนะครับ สูตรคำนวณของอาจารย์ได้เลขเจ็ดทุกท่านได้เลขเจ็ด หนึ่งทับหก สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สำหรับแนวทางงวดก่อนใบที่ผมลงนั้นหลุดครับ ถัดมาจะเป็นแนวทางวิ่งบนล่างเลขวิ่งสองตัวของแอดพันข้าวเหนียว สูตรคำนวณของอาจารย์ได้สี่กับเจ็ดทุกท่านสี่กับเจ็ด วันที่อยู่ด้านบนนะครับ ต่อมาก็เป็นข้อมูลหลักร้อยของอาจารย์นะครับ สูตรคำนวณได้เลขเด่น สามตัว ก็จะมีศูนย์ หนึ่ง แล้วก็เจ็ดนะครับ สูตรหลักร้อยของแอดพันข้าวเหนียวได้ศูนย์ หนึ่ง เจ็ด ถัดมาจะเป็นแนวทางเด่นบนล่างเลขเด่น สามตัวสูตรนี้ของแอดกลม งวดที่ผ่านมาแนวทางของอาจารย์มีเลขเก้านะครับ เก้าก็ไปบนหวยออกหกเก้าศูนย์หกศูนย์ งวดใหม่สูตรนี้ของอาจารย์ได้ หนึ่ง สาม หกนะครับหนึ่ง สาม หก เด่นบนบวกล่างเลขเด่นสามตัว ยังอยู่กันที่แนวทางของแอดกลมนะครับใบนี้เป็นข้อมูลสามตัวบนตรงโต๊ด งวดที่ผ่านมาแนวทางของอาจารย์เข้าอยู่นะครับ ตรงนี้มาเป็นตัวกลับทุกท่านได้ศูนย์หกเก้า หวยออกหกเก้าศูนย์ งวดใหม่ใบฝั่งทางขวานะครับหนึ่งทับหก ทับหกเจ็ด ใบเต็มก็จะประมาณนี้ครับ ถัดมาจะเป็นแนวทางของแอดเณรแก้วนะครับใบนี้เป็นข้อมูลมาตัวครับแสนเปอร์เซ็นต์พร้อมกับเลขชุดสองตัว งวดที่ผ่านมาสูตรคำนวณเลขเด่นของอาจารย์ได้เจ็ดกับแปดหลุดไป เลขชุดก็หลุดนะครับส่วนตรงนี้เด่นกำลังวันมีเลขเก้าที่เข้า สองงวดหลังสุดมีเข้าแล้วก็มีหลุด งวดใหม่ก็คือใบฝั่งทางขวานะครับ ใบเต็มก็จะประมาณนี้ทุกท่าน สูตรคำนวณเลขเด่นของอาจารย์ได้ เจ็ดกับหกนะครับเจ็ดกับหก เด่นกำลังวันของอาจารย์ได้ห้าเจ็ดแปด ตรงนี้อาจารย์บอกว่าเป็นแนวทางเลขฝันนะครับได้ห้าเก้าแปดครับ ด้านบนก็จะเป็นข้อมูลเลขชุดนะครับชุดที่ เด่นเจ็ดนะครับติดเจ็ดก็ แถวนี้เลยทุกท่าน ไล่เรียงดูเอานะครับชอบเลขเด่นตัวไหน ก็ลองนำเลขชุดของอาจารย์ไปพิจารณาดูเพิ่มเติมได้ แนวทางของแอดเณรแก้วทุกท่าน ต่อมาครับจะเป็นแนวทางเด่นบนเลขเด่นสี่ตัวรูปแบบนี้ของ S R B N Y นะครับ งวดที่ผ่านมาสูตรคำนวณของอาจารย์มีเลขหกนะครับที่เข้าหวยออก หกเก้าศูนย์งวดก่อนก็เข้านะครับงวดที่ออกหนึ่งหนึ่งหก งวดใหม่สูตรนี้ได้ ศูนย์สามห้าหกนะครับศูนย์สามห้าหก ต่อมาจะเป็นแนวทางสิบหน่วยบนเลขเด่น สี่ตัว ของ เอส บี นะครับงวดที่ผ่านมามาสองตัวนะครับ มีศูนย์กับเก้าหวยออกหกเก้าศูนย์ งวดก่อนนั้นก็มาสองตัวนะครับมีหนึ่งกับหก งวดใหม่ก็คือใบด้านบนทุกท่านหนึ่งมิถุนายนหกเจ็ด สูตรคำนวณของอาจารย์ได้หนึ่งสามสี่เจ็ดนะครับเด่นสิบหน่วยบน ตามนี้ทุกท่าน มาต่อกันที่แนวทางหน่วยบนของแอดกัปตัน เลขเด่น สามตัวของอาจารย์ได้สี่หกเจ็ดนะครับหลักหน่วยสี่หกเจ็ด ถัดมาจะเป็นแนวทางสิบล่างได้เลขเด่นสามตัวครับได้สองสี่ห้า สองสี่ห้า ชอบสูตรไหนตามสูตรไหนก็แคปหน้าจอไป ไม่ชอบใจอย่างไรก็ผ่านนะครับเป็นเพียงสูตรคำนวณไม่มีใครรู้ ว่าหวยจะออกตัวไหน ต่อมาครับใบนี้เป็นแนวทางของแอดมรกตเป็นข้อมูลวิ่งล่างสองสูตร สูตรหนึ่งของอาจารย์ได้สี่สูตรสองของอาจารย์ได้สี่นะครับ ชนกันได้เลขสี่มาลุ้นกัน สี่จะมาไหมทุกท่าน อีกตัวอะไรดีครับ ถัดมาครับจะเป็นแนวทางล่างชุดสรุปของแอดย่าโมออกศึก งวดที่ผ่านมาหลุดนะครับไม่มีหกกับเก้า แนวทางของอาจารย์หลุดมาสองงวดแล้วนะครับทางเดินเลข หกงวดหลังสุดเข้าสี่หลุดสอง งวดใหม่ได้แปดหนึ่งศูนย์เก้าทุกท่านแปดหนึ่งศูนย์เก้า ใครถามหาใครตามแนวทางของอาจารย์อยู่ มารับไปครับล่างชุดสรุป แอดย่าโมออกศึก ต่อมาครับจะเป็นแนวทางล่างตัวเดียวของแอดบิวสูตร คำนวณของอาจารย์ได้เลขศูนย์นะครับมาพร้อมกับเลขชุดสองตัว มีแปดศูนย์กับสามศูนย์ อีกใบนะครับใบนี้สรุปล่าง สูตรคำนวณเลขวิ่งของอาจารย์ได้เลขศูนย์ครับ เลขชุดมีสองศูนย์ สามศูนย์แล้วก็เจ็ดศูนย์ วิ่งศูนย์เลขชุดมีสองศูนย์ สามศูนย์แล้วก็เจ็ดศูนย์นะครับ ต่อมาก็ จะเป็นแนวทางของแอดบายปูพิสิทธิ์ปูนะครับใบนี้เป็นแนวทางเด่นล่าง อาจารย์บอกว่ามีโอกาสมาครบ สูตรคำนวณอยู่ตรงนี้นะครับ เลขเด่นที่ได้ก็จะมีหนึ่งสองหก เจ็ดแปดศูนย์ หนึ่งสองหก เจ็ดแปดศูนย์ ใครชอบแนวทางของอาจารย์ท่านนี้แคปหน้าจอออกไปนะครับ ถัดมาก็จะเป็นข้อมูล ล่างนะครับสูตรอยู่ด้านบนทุกท่าน สูตรหลักสิบชนแล้วมีศูนย์ สอง หก เจ็ดนะครับ หลักหน่วยได้ศูนย์ หนึ่ง หก เจ็ดมัดรวมกันแล้วก็ได้ทั้งหมดสิบหกชุดนะครับตามที่เห็น หนึ่งทับหก สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ก็จะประมาณนี้ครับทุกท่านสูตรคำนวณของอาจารย์ทั้งหมดขอขอบพระคุณแอดมินใจดีและก็ขอขอบคุณอาจารย์ใจดีที่แบ่งปันมาด้วยนะครับ